สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์เนี่ยนะครับ อยากให้พี่เปรียบเทียบ X H ทู เอส กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู และ เอ เจ็ด ซี อาร์ หน่อยครับ ขอบคุณครับ ซึ่งนานมาแล้วนะตั้งแต่ตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู กับตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ เปิดตัวนะครับ พี่ได้เปรียบเทียบ สอง ตัวนี้ว่า สอง ตัวเนี้ยระหว่าง เอ เจ็ด ซี Mark ทู กับ เอ เจ็ด ซี อาร์ เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง นั่นแหละครับ วันนี้พี่ก็เลยอยากจะเปรียบเทียบแค่ สอง ตัวนะก็คือตัว Fuji X H ทู เอส นะครับกับตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เพราะว่าตัว เอ เจ็ด ซี อาร์ กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยก็มีสเปคที่ใกล้เคียงกัน มันจะมีแค่บางอย่างที่ตัวใดตัวหนึ่งมีเหนือกว่าหรือมากกว่านะครับ ซึ่งตัว Fuji X H ทู เอส เนี่ยจะเปิดตัวก่อนนะครับ ก็จะเปิดตัวก่อนอยู่ประมาณปีหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นพี่ก็ได้ไป test นะครับในวันเปิดตัว เขาเปิดตัวเมื่อเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยเปิดตัวเมื่อเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะต่างกันอยู่ประมาณสัก หนึ่ง ปีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนั่นแหละที่พูดไปก็คือเป็นกล้องที่ใหม่กว่า แล้วก็อย่างที่สองก็คือในเรื่องของ resolution หรือความละเอียดนะครับตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับแต่ของ X H ทู เอส เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านพิกเซล ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เป็นกล้อง full frame นะครับ ส่วน X H ทู เอส เนี่ยเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี แล้วก็อย่างถัดมาที่ เอ เจ็ด ซี Mark ทู มีเหนือกว่านะก็คือในเรื่องของ range ของค่า ไอ เอส โอ นะค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดเนี่ย ไอ เอส โอ ปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็สูงสุดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนของ X H ทู เอส เนี่ย ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็สูงสุดได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ส่วน ไอ เอส โอ ที่ขยายได้นะครับของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ก็ทำได้กว้างกว่าอยู่ดี ก็ ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดนะอยู่ที่ ไอ เอส โอ ห้าสิบ แล้วก็สูงสุดเนี่ยทำได้สูงถึง สองแสนสี่พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งของ X H ทู เอส เนี่ยต่ำสุดทำได้ที่ แปดสิบ แล้วก็สูงสุดทำได้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เอาง่ายๆค่า ไอ เอส โอ ที่ขยายได้สูงสุดของตัว X H ทู เอส เนี่ยทำได้เท่ากับค่า ไอ เอส โอ ปกติที่สูงที่สุดของตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจว่าต้องใช้ไหม ไอ เอส โอ ที่สูงขนาดนั้นนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าในชีวิตประจำวันในการใช้งานปกตินะค่า ไอ เอส โอ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นี่ก็ถือว่าเป็นค่า ไอ เอส โอ ที่สูงมากแล้วนะครับ อย่างถัดมาคือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุดนะครับ ซึ่งของตัว X H ทู เอส เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของระบบ tracking นะครับ ของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจะมีระบบ tracking ที่มีความหลากหลายมากกว่านะครับ อย่างตัว Insect อะไรเงี้ย ซึ่งของ X H ทู เอส เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครไม่ได้ถ่าย Insect หรือไม่ได้ถ่ายแมลงก็พี่ว่ามีมากกว่าก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ถือว่าไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของวิดีโอนะครับของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยก็จะมีตัว Auto Framing นะครับซึ่งของ X S ทู S เนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Focus Breathing นะครับของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยมีตัว X S ทู S เนี่ยไม่มีนะครับ และก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับซึ่งขนาดที่เล็กกว่าเนี่ยก็มาจากสไตล์ด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งคู่นี่จะเป็นกล้องคนละสไตล์กัน ตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจะเป็น Range Finder Style นะครับซึ่งของ X S ทู S เนี่ยจะเป็น เอ เอส แอล อาร์ Style นะ ลองมาดูในฝั่งของตัว Fuji X S ทู S บ้างนะว่าเขามีอะไรที่เหนือกว่านะครับ อย่างแรกเอาจากที่เห็นภายนอกก่อนแล้วกันก็คือตัว X S ทู S เนี่ยจะมี Top Screen ข้างบนนะครับ ซึ่งกล้องในยุคปัจจุบันนี้ก็มีน้อยนะครับที่มี ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าแบบใครไม่คุ้นชินหรือใครไม่เคยใช้อะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นทำไมต้องมี Top Screen ข้างบนด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างถัดมาก็คือในเรื่องของจอนะครับ ทั้งคู่นี่มีจอขนาดเท่ากันนะ เป็นจอขนาด สาม นิ้วเท่ากัน เป็น fully articulate เหมือนกัน มีระบบสัมผัสเหมือนกันนะ แต่ของ X S ทู S เนี่ยจะมีความละเอียดที่สูงกว่านะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ล้านนะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้าน แล้วก็อย่างถัดมาก็คือช่องมองภาพนะตัว X S ทู S เนี่ยเป็นกล้องที่มีช่องมองภาพที่มีความละเอียดสูงมากนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดหก ล้าน dot นะครับส่วนของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะช่องมองภาพนะมีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้าน ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวช่องมองภาพของ X S ทู S เนี่ยจะเป็น Zero Blackout นะครับ ก็คือแบบไม่มีจอดำอ่ะเป็นข้อดีหนึ่งสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับที่ไม่มีจอมืดอ่ะทำให้เราเห็นภาพตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ถัดมานะก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ซึ่งของตัว X S ทู S เนี่ยจะสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วสูงสุดที่ สิบห้า เฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยทำได้แค่ สิบ เฟรมต่อวินาที และยิ่งถ้าอยู่ในชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะของ X S ทู S ของ Fuji เนี่ยสามารถทำความเร็วได้ถึง สี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะอันนี้ก็เทียบกันไม่ติดเลยนะ ซึ่งนั่นแหละ ถ้าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพ โดยเฉพาะงานกีฬานะงานที่ต้องใช้ความเร็วเนี่ยพี่ว่าตัว X S ทู S เนี่ยก็ถือว่ามีความได้เปรียบในข้อนี้สูงมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ speed shutter ที่เร็วที่สุดนะครับของ X S ทู S ก็มี speed shutter ที่เร็วที่สุดสูงกว่านะครับที่ หนึ่ง ต่อ แปดพัน วินาที ของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยสูงสุดที่ หนึ่ง ต่อ สี่พัน วินาทีอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว X S ทู S มีระบบ pre-shooting ให้ด้วยนะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ไม่มี มาในเรื่องของแบตเตอรี่บ้างนะครับของ X H ทู เอส เนี่ยต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนนะจะสามารถถ่ายภาพได้ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ภาพนะครับส่วนของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนเนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้ ห้าร้อยสี่สิบ ภาพก็ต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ก็ถือว่าของ X H ทู เอส เนี่ยก็ทำได้ดีกว่า มาในเรื่องของวิดีโอนะของตัว X H ทู เอส เนี่ยทำได้สูงสุดถึง หก เค นะแล้วก็เป็นแบบ Open Gate ด้วย ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยทำได้แค่ สี่ เค แล้วก็ไม่มี Open Gate แล้วก็ถ้าเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ก็จะเป็นแบบ crop นะครับก็จะถูก crop ลงมาอีกนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าตัว X H ทู เอส เนี่ยได้เปรียบในข้อนี้ค่อนข้างมากนะครับรวมถึง Full เอช ดี ด้วยของ X H ทู เอส เนี่ย Full เอช ดี นะครับทำได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ พี นะครับส่วนของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยทำได้สูงสุดได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นะครับถ้าใครจะทำแบบ slow motion อะไรเงี้ยของ X H ทู เอส ก็ทำได้ดีกว่า นอกจากนั้นยังมีตัวอุปกรณ์เสริมอย่าง cooling fan นะครับช่วยลดความร้อนขณะถ่ายวิดีโอนะครับที่จะมาช่วยลดความร้อนของกล้องในการใช้งาน มีพอร์ตสำหรับเสียบแฟลชนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนะครับซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ไม่มี แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ Full เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็รวมถึงช่องเสียบการ์ดด้วยของ X H ทู เอส เนี่ยมีช่องเสียบการ์ดให้ สอง ช่องนะครับซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู มีช่องเสียบการ์ดแค่ช่องเดียว ส่วนจุดเด่นอื่นๆที่ทั้งคู่มีเหมือนกันนะครับอย่างมีระบบ ไอ บี ไอ เอส ที่เป็นระบบกันสั่นในตัวนะครับระบบ Weather Seal นะครับป้องกันฝุ่นละอองและก็ความชื้นอะไรเงี้ยรวมถึงมีช่องเสียบไมค์ช่องเสียบหูฟัง Wi-Fi Bluetooth อะไรเงี้ยระบบพื้นฐานทั่วไปทั้งคู่ก็มีไม่ต่างกันนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวไหนมีอะไรมากกว่าตัวไหน ซึ่งการตัดสินใจนะพี่ว่าถ้าเป็นพี่นะก็จะมีแค่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของแบรนด์ว่าเราชอบแบรนด์ไหนนะครับซึ่งอันนี้เป็นกล้องคนละแบรนด์ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะซื้อมาถูกก็ได้นะ หมายถึงแบรนด์ที่ถูกใจเราเนี่ย แต่ถ้าเราซื้อแบรนด์ที่ไม่ถูกใจเรา เชื่อได้เลยว่าสักพักหนึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยน อันนี้สำคัญ แล้วก็อย่างที่สองคือรูปร่างหน้าตา โดยเฉพาะกล้องสองตัวเนี้ยมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคือคนละแบบคนละสไตล์เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สามคือในเรื่องของราคา อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ซึ่งกล้องที่มีราคาสูงกว่า ไม่ได้แปลว่าแพงกว่านะสำหรับพี่ ถ้ามีราคาที่สูงกว่า แต่มีฟังก์ชัน มีโน่นนี่นั่นที่ support เราได้ดีกว่า ก็ถือว่าคุ้มค่า เรียกว่าคุ้มค่าดีกว่า ได้มาในราคาที่คุ้มค่าไหม แต่ถ้าราคาสูงกว่าแล้วมีฟังก์ชันที่เราไม่ได้ใช้งานเลยอะไรเงี้ย พี่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะพิจารณา แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของความเป็น full frame กับความเป็น เอ พี เอส ซี นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีทัศนคติว่ากล้องต้อง full frame เท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าคิดแบบนั้นนะครับ ก็เลือก เอ เจ็ด ซี Mark ทู เพราะว่าตัว X H ทู เอส เนี่ยเป็น เอ พี เอส ซี แต่ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ย เอ พี เอส ซี หรือ full frame ไม่ติดอะไรเงี้ย ก็พี่ว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ผ่านมาที่พี่พูดไปอ่ะ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ